ปากกระโห้น้อยมากฮะ
ฮะอ้าวไม่ดีเหรอ
ดีแล้วฮะ
เออ
ขี้เกียจขี้เกียจไฟกับมันฮะ
เออเมื่อกี้มันกำลังจะอ้าปากมันมันมันทำเสียงนะแต่ว่าเราฆ่ามันตายก่อน เอ
น่าจะมีเพราะมันไม่โล่งเลย
อ๋อ เจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
เจอปราสาทแล้ว
เจออะไร ไหนเราไม่เห็นเลย
จดพิกัดแป๊บกด เอฟ สาม กด F จดพิกัดอ้าวทีมปิกฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลโอเค เออ
เอฟ สาม ทีมหมูเต้เลยฮะ
ออยเจอพิกัดแล้วอุ้ยทุยเจอ Nether Fortress แล้ว
เอามา
ร้องไห้แป๊บ
กัดมา
เอ่อ สามสองศูนย์สี่สองห้าสอง
สอง ศูนย์โอ้ไก่
x y z เรียงตามลำดับ
ติดลบปะ
บวกหมด
โอ้หมดที่เป่งแล้ว
เราเป็นคนมองทางด้าน positive
โอเคเกอร์ชัดเลยว่าคนละทางกับเราเลย คนละโลกเลยฮะ
เออ เออดี
ไปยังไงดีวะเนี่ย
ก็ก็เนี่ยแหละ เนี่ยแหละมันต้องแยกย้ายกันอย่างนี้แหละแต่ออยจดพิกัดขากลับมาด้วยนะ ออยงี้กันออยหา หาทางกลับบ้านให้เราหน่อยจริงๆ
คือตอนนี้เจอปากกระโพกจากทางไป
<laughs> แต่แต่แต่ตอนนี้ออยรู้ไหมว่าออยกลับบ้านทางไหน
คือตอนนี้ปากกระโฮยิงตาย
โอ้ ออยไม่ได้หยิกเออ ออยตกตายไม่ใช่เหรอ
ตกตายห้องนี้ปากกระโฮเลยแหละ
เออโอเค
อ่าตายอีกแล้วมันจะมีสักตามัน
โอเคไหนไหนไหนออยก็ตายแล้ว
มันจะมีสักมันจะมีสักคลิปที่เราไม่ตายเนี่ย
ไม่มีอ่ะฝันไปเถอะ อ๋อ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทำดับแป๊บนึงใจเย็นเดี๋ยวค่อยลากไป
มาแต่ตอนนี้ออยจดพิกัดขากลับบ้านให้เราด้วยจริงๆนะบอกด้วย
ได้เลยเดี๋ยวเอาให้ ตอนนี้แป๊บนึงนะแต่ว่า
อ่า
Server จะไม่ไหวแล้ว
ยังปกติอยู่เราก็อาจจะเป็นแบบระยะอะไรประมาณเนี้ย เออแพ็ค packet loss
แค่แรก เอาไปไกลกลับบ้านนะฮะได้เลยจดให้
ใช่ใช่
อ่าไปดูก่อนว่าครับว่าจะมีมวลชนมหาวัวมาปิดล้อมทางเข้า Nether หรือเปล่า
<laughs> หมดชนมหาวัว <laughs> เรียกซะ ใช้ศัพท์ซะ
อ่าไม่มีนะฮะโอเคจัดไป
หาพิกัด
อ่าขณะนี้พิกัดอยู่ที่หนึ่งเจ็ดอ่า
เดี๋ยวนะพิกัดในนรกป่ะ
ถูกต้องนะฮะคือกดทีปุ๊บมันบังมิดเลย หนึ่งเจ็ดแปดสองลบสามฮะ
หนึ่งเจ็ดแปดสองเป็นพันเลยเหรออ๋อขอโทษหนึ่งเจ็ดเป็นวรรคแปดสองวรรคลบสามโอเค
โอเค
ไกลไหมหนึ่งเจ็ด
ฮะ
เป็นร้อยเลย เป็นร้อยเลย
สามร้อยกว่า ไม่ไกลเท่าไหร่นะ เดินไปแป๊บนึง อ๋อไปเอาของก่อน
คือมันอาจจะไม่ยากหรอก มันยากตรงที่เราต้องเดินซิกแซกหลบไอ้โห่เนี่ย
จะให้ผมทีไปหรือว่าจะให้ผมวิ่งจะให้ผม
อยู่ตรงนั้นแหละ
บ้านนอน
อยู่ตรงนอนในนรกดิเออไปทำเตียงมาก็นอนในนรกไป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 
ก็จะได้เห็นฮีโร่บายใช่ไหมฮะ
อ่ะ
ความเชื่อว่านอนใน Nether เป็นจะเจอ Herobrine นะฮะ
อ่าฮะนะฮะ
ดูจริงหรือเปล่า
ลกเคยนอนไปละอ้าว
ถามว่าเคยนอนหรือเปล่าถามว่าเคยเล่นหรือเปล่าหรือเปล่าคือครับในใน Nether เนี่ย
แป๊บนึงนะโฮ่อยู่ไหนโฮ่อยู่ไหน โฮ่อยู่ข้างบน อย่ายิงมานะเฮ้ยอย่ายิงมานะเฮ้ยอย่ายิงมานะเฮ้ย
พูดอย่างนั้นมันก็ยิงดิ
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิมันยิงมาเว้ยยิงมาเว้ยหลบก่อนแวบ
เออ
เอ้า
เรียบร้อยไหมฮะ
นัดเดียวไม่อยู่ต้องนัดที่สองปึ๊บ โปรเจกต์ตายไม่ถึงแรงไม่พออุ๊บหลบฉีด ฉีด
เจ็ดตูด
มันแรงไม่ถึงอ่ะ ไป
มาเดี๋ยวผมวิ่งมีฟันให้ ปาตาตู้
มันมาเข้าแล้ว นัดเดียวช็อต ไม่ได้นัดเดียวดิตั้งหลายนัดแน่
โดนัทเดียวจอร์จ
เออโดนนัดเดียวเราจอด
เออดีดีดี
ดีจอดเลยเข้าเกียร์พีขึ้นดึงเบรกมือขึ้นเลยทันทีฮะ แล้วคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย โอเคพิกัดเท่าไหร่นะหนึ่งเจ็ด ไปที่พิกัดสิบเจ็ด แปดสองหนึ่งสิบเจ็ด
เออไกลแล้วน่ะ
ไกลโคตรตอนนี้เราอยู่ที่พิกัดสองร้อยเอาพิกัด x อ่ะมันต้องไปที่เจ็ดสิบเอ็ดใช่ป่ะล่ะเราอยู่สองร้อยอ่ะ
เตอร์อยู่
ตอนนี้อยู่สองร้อยเจ็ดสิบ ร้อยหกเก้าร้อยหกเอ็ดกำลังวิ่งกลับ อย่างไกลอ่ะไกลมากๆเลย
ไหมฮะ ที พี ไหม
<laughs> ไม่
เหมือนก็จะไปทางหลังบ้านเลยอ่ะไม่ได้ไปทางสะพานอ่ะ
เราอาจจะเดินอ้อมโลกก็ได้ใครจะไปรู้ตอนนี้เราอยู่ร้อยเจ็ดสิบแล้ว
เออ
ตอนนี้เรา คือเราอยู่ข้างล่างด้วยแหละจริงๆ
ใช่ข้างล่างแน่ๆเพราะว่า พิกัด Y ของเกอร์มันอยู่ข้างล่าง
หนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดสองลบสามหนึ่งเจ็ดแปดสองลบสามลบสามลบสามหนึ่งเจ็ด จริงๆอ่ะมันอาจจะอยู่แถวนั้นก็ได้แต่ว่าเขาเรียกว่าโอกาสและสถานที่
อุ้ยปากกาโฮยิงโอ้ยปากกาโฮโอ้ยปากกาโฮอยู่หน้าเลยฟันแรบฟันหน้าฟันหน้าชิเป่งแล้ว
เห็นละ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 มี snow วิ่งมาเอ้ยพูดผิด
เป่งแล้ว
fireball
ชิเป่งแล้วไม่มีฮาโนยิงกลับ อยู่บนไอที่วิ่งช้าด้วยชิเป่งแล้วอ้าวช่วยด้วยเฮลมี
soul sand เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเห็นแล้วเราเห็นออยละ
ยิงมายิงมาหาป้าแล้วอ้าย
<laughs> ยิงมาหาป้าดิ
เออมองหน้ามันจุ๊บหลบหัวอือหือเฮ้ยเห็นธนูเกอร์แล้วนี่คือพระเอกม้าขายของเราเมื่อกี้ไม่เห็นมัน
ยังไม่มีม้าเลยโห
ไม่ เมื่อกี้ไม่เห็นมันโดนนะธนูมัน ถึงข้างล่างแล้วไม่ไม่ตาย What the ทำไมยิงกลับไปเองเนี่ยวะ โอ้ยชิด หน้าหลัง บ้านป้าโอ้ยยิงกันเองเหรอ ตาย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 
เรียบร้อย
เราจะเรียบร้อยแล้วบนหัวมีอีกตัวหนึ่ง
โอ้ย ตัวเดียวไม่พอเหรอออยต้อง แล้วเราจะขึ้นไป
สงสัยต้องลองบุญใหม่
question คำถามเราคือเราจะขึ้นยังไง
อ่าเดี๋ยวขุดทางให้ก็ได้ฮะ
ขึ้นยังไง ต่อทางขึ้นไปเหรอ
อ้ายขึ้นมาเต็มหน้าเลยโอ้ชิต
เออ
Help me
ใครจะไปเฮลได้ล่ะจริง
ตอนนี้ copper help ได้โอ้ยวิ่งมาอืม
ๆแถวนี้ก็ มีแต่ลาวา
โอ้ยเต็มหน้าเลยโอ้ยไฟไหม้ช่วยด้วย โอ้ยมาหาข้างในยิงแป้นเหลือเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำอยู่ไหนน้ำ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 
น้ำไม่มี โอ้ ผิด ผิดแล้วล่ะ ออย ผิดละ น้ำไม่มีในนรกนะ
ไม่เป็นไรแล้วฮะผมรอดแล้วจังหวะนี้
รอดแล้ว แต่เราจะขึ้นไปยังไง แป๊บหนึ่งพิกัดลบ
เกอร์ยิงมันหรือยัง
งั้นเดี๋ยวเราค่อยๆกรึบกรึบกรึบขึ้นไปแล้วกัน
ถามว่าเกอร์ยิงมันหรือ
ฮะ
เกอร์ยังไม่ยิงมันตัวเมื่อกี้ หาเกอร์แล้วเกอร์อยู่ไหน
ไม่มันมีสองตัวใช่ป่ะล่ะ เออ เราก็ยิงไปแล้วตัว เรากำลังขุดขึ้นไปอยู่
ขุดเหรอก็ต้องเชิญชื่อเกอร์แถวนี้แหละ
กำลังขึ้นกำลังขึ้น กำลังขึ้นอยู่ กำลังขึ้นอยู่ ข้อดีของ Netherrack คือมันขุดเร็วดี แต่ข้อเสียคือมันติดไฟนาน ยิ่งไปเจอกับไอ้ปากกาโฮรวมกันแล้ว โอ้โห ไม่ต้องให้เซตแต่ตอนนี้เราเจอ Nether Fortress แล้ว save พิกัดเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวครั้งต่อไปเราก็ทำพิกัดไป แล้วเราก็สามารถทำเครื่องผสมยาได้แล้ว แล้วเราก็สามารถมี Nether Wart ได้แล้ว แล้วเราก็
แล้วก็โดนในแล้วก็โดนปากกาโฮยิงหัวได้ง่ายขึ้น
น่า เอ๊ะ เราเห็นแสงสว่าง เฮ้ย โผล่ในดานตัวเองปะเนี่ย โผล่ในดานตัวเองหรือเปล่าเนี่ย
เกอร์อยู่ไหนอะ
ใช่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เว้ย เฮ้ยหรือว่าใช่
ไม่เห็นชื่อเกอร์นะ
หรือว่าไม่
ไม่เห็นชื่อเกอร์นะ
แล้วเรามาโผล่ตรงไหนแล้วเนี่ย เอ๊ะ คุณคุณละ โอเค คุณละ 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 จริงๆ
อ่ะนั่นไงเกอร์หันหลังมา
แป๊บ แป๊บ
ตูดมา
ไหน
อ่ะ ขวามาขวามา
เอ๊ะ เดี๋ยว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 ลบลบลบ
อือเด่นแล้วครับอือหือ
อุ้ย อุ้ย เฉียวหัวจริง
ขี่เฉียวหัวเลยทีเดียว
ๆหลบแทบไม่ทัน
วาดปากกระโห
เฮ้ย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 โอ้โห
เต็มหัวครับจังหวะนี้อือหือ ไกลมากครับปากกระโหอยู่ไกลมากมองไม่เห็นมัน สู้ๆครับคุณเกอร์สู้
คึบ
ๆเราเป็นกำลังใจให้ สู้ๆอันก็ยองอเซล แล้วคุณเกอร์ก็ไปไกลจากบ้านเรามากเลยจังหวะนี้
แล้วเราจะวิ่ง ไปสู้กับปากกาโฮอีกนานทำไมโอ้โห หนีละ
อาหันหลังมาหันแหละเออวิ่งมาทางขวาเออทางขวา
เออ
วิ่งมาทางขวาเออวิ่งมาทางขวาวิ่งมาวิ่งมาอืม
เห็นแล้ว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 เห็นกระท่อมบ้าน คาร์โบโตนกากาของเราแล้ว โอเค โอ้ย
จังหวะนี้นะฮะสุดยอดมาก นี่คือคุกก้าของเรานะฮะเอาไฟดูเลยฮะ
เอ๊ะเจอ forest แล้ว ดีใจ ส่วนออยก็ตายทั้งสองรอบ
ตายทำไมก็ไม่รู้ไม่มีค่าเลยนะฮะ กลับบ้านนอนและใบ
มีกองทัพมหาวัวไหม อุด อุดอุด เออ เออ
แอะอุด
โอ้เพื่อ
ไม่ทัน
ไม่ทันละออยเฟลละไปกลับเจอ
เจเจ
Nether Fortress ละกลับ
อ่ะขอจบคลิปแค่นี้นะครับเย่
รีบไปไหม
<laughs> ตกเองเลย
โอ้ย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 
สวัสดีวัว ขอฟันทีนึง
ออยทำประตูดักหน่อยเหอะ งั้นเดี๋ยวกองทัพ Animal มหา Animal มันจะเข้าเอาอ่ะ
ตัวได้เลยจัดไป
เออไปทำประตูรั้วหน่อยดิ หรือทำบ้านครอบอะไรไว้ก็ได้จริงๆ
ก็ไม่ยากอืม
เสียงอะไรอ่ะ
ก็ ยากเท่าไหร่ก็คือตั้งนี้ก็ได้
แล้วไง
ก็ไม่เข้าแล้ว
แล้ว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 เวลาเราเข้าแล้วเราจะทำไง
แต่เวลาเราเข้าก็ขุดแล้วเข้าไปก็วาง
โอ้ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ อ๋อไปทำประตูมา ไปทำประตูมาเร็ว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 
ได้ได้ ประตูไม้ประตูเหล็ก
ประตูไม้ดิ
ไม้อัดหรือไม้อะไร
ไม้ไม้อัด
อะอย่างนี้หรืออย่างอ่อนอ่อน
เอาแบบดี
โอเคจัดไป หมดคำถามแล้ว <laughs> นึกไม่ออก
คิดไม่ออกอะดิ เอาอย่างดีไม่เอาไม้อัด
ได้เลย
เออ รู้น่ะจะเล่นมุก
ไม้สีอะไรก็
ฮะ
ไม้สีอะไร
ไม้สีอะไรก็ได้ สีดำ
หนักเท่าไหร่
ดำมืด
หนักเท่าไหร่
ฮะ
หนัก
หนักเท่าไหร่เอาสักกิโลหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยมันกำลังแบบนุ่มนวลอะไรประมาณเนี้ยมันไม่แน่นจนเกินไปอะไรเงี้ย
โอเคความยาวเท่าไหร่
ความยาวก็สักประมาณแป๊บหนึ่งความยาวก็สักประมาณหนึ่งถึงสองเมตรอะเออประตูนะ
โอเค
มันจะทำอีกเยอะไหม
ความหนาแน่นเท่าไหร่
ฮะ
ความหนาแน่นเท่าไหร่ ความหนาแน่น
ความหนาแน่น ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรฮะ
ได้เลยแรง G เท่าไหร่
แรง G เก้าจุดแปด ฮะ จะ ไปทำมันเร็วๆได้ไหม <laughs> ฮะ เออแล้วก็เออ
เออ
เอออย่างเงี้ยแหละเออ <laughs> กองทัพมหาวัวจะได้ไม่เข้าเออจบ เออดีขึ้นเยอะ งั้นกองทัพมหาแอนิมอลก็เข้าอยู่นะเดี๋ยวทำทางขึ้นไปข้างบนหน่อยด้วยสาเหตุบางประการ
หัวน้องเขียวว่างั้นเถิด
เออปักข้างบนเออนั่นแหละอ่าฮะ เดี๋ยว เอา netherrack มาวางไว้ตรงนี้ทำใหม่ จะจุดไฟแล้วก็ให้วัวเดินมาแล้วก็เป็นสเต็กเอ๊ะ แค่นี้ยังตายอ่ะฮะแค่นี้ยังตายอ่ะ พูดเป็นเล่นน่ะ มาเก็บของเลย แค่นี้ยังตายอ่ะอะไรเนี่ย เอาพิกัดออกแป๊บ
โอ้ยตายได้ไงวะ
แค่นี้ยังตายเครียดอะ <laughs> นี่แต่กาวทูฮาร์ดอะไรเนี่ย
คือคือแค่แค่ตกจากที่
ก็รู้ว่าเลือดน้อยก็แหม เพ่ เฮ้ยโอ้โห
เออใช่สิใช่สิ
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดขำอีก เป็นไรเป็นไร
เป็นคน นี่หน้าตาที่หน้าตาดี
เบิกไดมอนด์สามเม็ดทำที่ขุด
อ้าวเงียบเลย
enchant ขอให้ได้ดีออยอ๋อออยไม่มีจะบอกให้ออยเดินเลเวลแต่ก็ไม่เอาอ๋อเอ้ยออยไม่มีเลเวล
มามาเอ็นชาร์จให้มา เฮ้ยยังมีอยู่
เวลอะไร
เดี๋ยวสูตร
ออยเป็นคนกำกับแล้วกันว่าจะให้เดิน วนกี่รอบก่อน enchant
ห้าร้อยยี่สิบสองรอบ เดี๋ยวเดินให้มา ก็เดี๋ยวก็เดินรอบนี้ก่อนสามรอบแล้วเดี๋ยวเดินรอบๆให้แล้วก็ enchant มัน เป็นเป็นเพิ่มเพิ่มพลังความขลังของมันนะครับจังหวะนี้
เดินไงอ่ะ
มามาเรานำเรานำ
อ่าฮะแป๊บนึงหิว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 
อ่า
อ่าฮะ
เดินเฉยๆไม่ต้องวิ่ง
เออ เดิน
นำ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 
อ่าฮะ หนึ่ง
เฮ้ยเพื่อเพิ่มความขลัง นำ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 
ต้องทำเสียงด้วยเหรอยำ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 
งำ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 เกออยู่ไหน
งำงำงำ อยู่ข้างหลัง
งำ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 เอาไข่ไม่ออกโอเคชัดเลยไม่น่ารอด
สาม <laughs>
อ๋อแล้วก็ต้องบูชา
ทำไม
โอเคไปลุยเกิด
สูตรไหนวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเราจะกดแล้วก็วางไปเรื่อยๆนะ บอกว่าหยุดก็คือหยุดโอเค
เกิดต้อง ต้องนั่นด้วยประมาณสิบสองรอบ
สอง
จัดไป
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองกดเลยนะหรือว่ามีอะไรไหม
ไปเลยกดเลยพอแล้ว โอ
ทัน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 ดันดันดัน
้ อนัตตปัจจเย
ดันใจเยอปติเทเตนะ
เฮเด เฮเฮ
อปัจจยะยังไม่ดูนะเนี่ยอปติเทคืออปติโทอปติตืดตืดตืดดูได้ยัง
เดี๋ยว
หนึ่งสอง ซิลท็อตหนึ่งขุดอ่ะขุดเร็ว ไอวีแล้วก็พังช้าสามซิลท็อตหนึ่งเราตอนนี้เรามีที่ขุดซิลท็อตแล้ว
คืออะไรครับคล้ายๆชิวทอกป่ะ
ที่ขุดซิลฮะ
คล้ายๆชิวทอกที่กำจัดที่กำจัดแมลงป่ะฮะ
ดีมากฮะขอบคุณฮะ
อธิบายด้วยฮะอะไรคือชิวทอก
ชิลท็อกนะฮะก็ที่ขุดแบบ ที่ขุดแบบ อะไรตัวอย่างดี
เอาไว้ฆ่าแมลง
ยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเลยดิ ยกมันตรงเนี้ยอ่ะขุดหญ้านะได้ป่ะไม่รู้
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขุดมันทำอะไรได้แบบนี้ดีกว่า
ฮะ
มันทำอะไรได้ดีกว่า
มันสามารถแบบละมุนสัมผัสอะเข้าใจไหมภาษาไทยอะก็คือ ก่อนที่เราขุดเป็นยังไงแล้วเราขุดเราก็จะได้อย่างนั้นเข้าใจป่ะ
อ๋อเป็นบล็อกเลยว่ากันเถอะ
เอออย่างเนี้ยเราขุดเนี่ยเราก็ได้เห็นป่ะละเออได้บล็อกหญ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็แปะไว้เหมือนเดิม
เนี่ย อ๋อจากที่เราขุดแล้วครับจะเป็นดินใช่ไหม
อ่า
จะออกเป็นหญ้านะฮะอันนอ
อ่าฮะหรือถ้าขุด stone มันก็จะเป็น
ตะโตน
stone ถ้าขุดน้ำแข็งมันก็น้ำแข็งออกมาเออ
โอเค เป็นน้ำแข็ง ไม่ได้ขุดเป็นน้ำนะฮะ
ออยสูตรออยเยี่ยมถือว่าดีอ่ะได้ซิลท็อตด้วย
ได้ชิวท็อกนะฮะ
ชิลท็อก
ยอด
ชิลท็อกเออฉีดแมงสาบ
<laughs>
ที่บ้านใช้บ่อย
คลิกคลิก
แต่
ไปก่อนฮะไปก่อนไปก่อน
ก็ ไบกอนดีกว่าฉีดทีแข็งแข็งทั้งคนทั้ง
ทีทีทั้งคนทั้งคนทั้งคนทั้งแมงสาบ
<laughs>
<laughs> เนี่ยอย่างทั้งคู่
เออดีฮะจบยัง <laughs> จบนะ
เออพูดถึงปีเตอร์ปีเตอร์ก็โผล่มาฮะทิกิ
เออปีเตอร์นะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไอ
อ่ะเอาไอ้นั่นไปแล้วกันเดี๋ยวเราวางบันได
ลงไปถึงไหนนะ
ลงไปถึง
ลงไปถึงลาวา
สี่สิบห้า
ไม่ถึงอ่ะดูแล้วโบเลย
เว้ย